ถ้าหากว่าตามเราไปทุกที่คิดว่าเป็นอะไร เงาใช่ไหมคะแต่ว่าผู้หญิงคนนี้ค่ะมีผู้ชายคนหนึ่งตามเธอไปทุกที่เหมือนเงาตามตัวแต่ที่สำคัญค่ะเป็นคนไม่รู้ว่าประสงค์ดีหรือเปล่าทำให้เธอกลัวเขามากจริงๆกลัวว่าเขาจะมาทำไม่ดีไม่ร้ายกับเธอไปดูคลิปค่ะ
อืม
ทำไมมึงมีปัญหาอะไรกับกู มึงไปซื้อร้านอื่นมึงก่อกวนกูตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ก็ไปซื้อที่อื่น ไปตรงแยกเลย เออ ไปทางนี้ก็มี อย่ามา กู เดี๋ยวกูจะแจ้งความเดี๋ยวก่อน มึงมาก่อกวนกูมึงมาคุกคามกูถึงที่เมื่อวานมึงก็ไม่ไปกูไล่ให้มึงไปมึงก็ไม่ไป ทำไมมึงมีปัญหา
โอ้
ชุดใหญ่ไหมชุดใหญ่ไหม
ชุดใหญ่ไฟกระพริบนี่ขนาดเธอบอกว่าเธอกลัวอันตรายนะแต่ว่าเธอก็หืมไล่ให้ไปสุดฤทธิ์เหมือนกันแล้วก็หืมตำหนิติเตียนเยอะเหมือนกันคลิปนี้ค่ะผู้หญิงเขาเอามาโพสต์บอกว่าวินมอเตอร์ไซค์คนนี้แหละค่ะจริงๆเคยรู้จักกันเมื่อประมาณสักสิบปีที่แล้วอะมาก่อกวนน่ะมาคุกคามถึงที่ทำงานเลยอะเธอทำงาน
มึง ก่อกวนกูตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ไม่เป็นอันทำงานกลัวเขาอะค่ะคุณดารินหอวัฒนกุลผู้สื่อข่าวของเราค่ะก็ไปเจอเจอกับผู้หญิงคนนี้นะคะเธอเปิดใจว่าผู้ชายคนนี้เขาชื่อบอลรู้จักเมื่อประมาณสักสิบปีที่แล้วตอนนี้เธอทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลผู้ชายคนนี้ไม่รู้คิดยังไงมาเฝ้าเธอตลอดเลยอ่ะคือเฝ้าตลอดเฝ้าที่โรงพยาบาลนะคะจนกระทั่งเธอตัดสินใจลาออกและก็ไม่เคยเจอกับบอลอีกเลยจนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ไม่รู้ว่าโลกมันกลมหรือว่าพรหมลิขิตเธอขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ในซอยแล้วก็เจอบอลค่ะบอลมาขับวินอยู่แถวที่เธอทำงานใหม่อะค่ะพอบอลเห็นว่าเธอขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาบอลขี่มอเตอร์ไซค์ตามเลยนะคะทั้งๆที่ตอนนั้นน่ะมีผู้โดยสารนั่งซ้อนท้ายอยู่ผู้โดยสารไปไม่ถึงจุดหมายนะเพราะว่าบอลมาพามาหาเธอนี่แหละค่ะพามาหาผู้เสียหายด้วยตามมาจนถึงร้านขายยาเลยที่เธอทำงานอยู่นะคะแล้วก็ก่อกวนถึงในร้านพูดจาไม่รู้เรื่องไล่ให้ออกไปจากร้านก็ไม่ยอมไปแต่พอออกไปได้ก็จะเห็นอย่างนี้แหละค่ะวนเวียนอยู่หน้าร้านแบบนี้ทำไปถามทงถามทางก็เลยอัดคลิปเอาไว้เพราะว่าเธอรู้สึกกังวลใจว่าอาจจะไม่ปลอดภัยนะคะเนื่องจากว่าเป็นผู้หญิงด้วยทำงานเนี่ยที่ร้านขายยาร้านปิดก็ดึกดื่นแล้วอะขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านคนเดียวถ้าเขายังไม่หยุดก่อกวนแบบนี้ก็คงจะต้องไปแจ้งความแล้วแหละพอเธอโพสต์เรื่องนี้ไปปรากฏว่าแม่ของบอลติดต่อมาขอร้องไม่ให้เธอเอาเรื่องลูกชายของเขาบอกว่าลูกชายป่วยสติไม่ดีตัวผู้เสียหายก็บอกว่าคุณแม่ก็ต้องเห็นใจคนอื่นด้วยเห็นใจหนูด้วยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนูเดือดร้อนจากลูกชายของคุณแม่ถ้าครอบครัวรู้ว่าลูกของตัวเองป่วยควรดูแลสิอย่ามาสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นฟังเสียงผู้เสียหายค่ะ
บางคนเขาก็มองว่ามาจีบมาอะไร ถ้าคนจีบอ่ะ ถ้าคนชอบเราจริงๆ เขาจะไม่ทำให้เรารู้สึกว่าเรากลัว เขาจะมาดีกว่านี้ หรือถ้าเป็นลูกค้า เขาก็จะแบบเป็นอีกสไตล์หนึ่งคือคนไม่สบายมาซื้อของเขาก็จะพูดจาดี อันนี้มันยียวนกวนประสาทตลอดเวลาคือ เหมือนมันปั่นอะไรเราสักอย่างอ่ะ ซึ่งเรารู้สึกว่าเราก็ไม่โอเคนะ งานก็ต้องทำแล้วก็ต้องมานั่งระแวงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะ เราไม่ได้มีเจตนาที่จะทำลายชื่อเสียงเขาแต่อยากให้ครอบครัวเขาอ่ะดูแลเขาหน่อยแค่นั้นเอง เพราะว่าอาจจะไม่ใช่เราคนเดียวที่โดนอาจจะมีคนอื่นอยู่ด้วย แต่เขาไม่ไม่ไม่ได้ทำเหมือนเราอ่ะ แต่เราคือเราทำเพราะเราปกป้องตัวเอง เราต้องการความปลอดภัย
คุณดารินก็ลงพื้นที่ไปแกะรอยค่ะ ไปที่วินที่คาดว่าในบอลเนี่ยเขาวิ่งวินอยู่ประจำที่นี่ ก็ไปเจอกับผู้ชายคนนี้ใส่เสื้อวินเบอร์สามนะคะ คุณผู้ชมคะก็เอาคลิปมาให้ดูพี่รู้จักคนนี้ไหมเขาอยู่วินเดียวกับพี่อะ ผู้ชายวินเบอร์สามที่บอกว่าไม่รู้จักไม่เคยเห็น ไม่รู้จักหรอพี่เขาชื่อบอลไม่เคยเห็นไม่รู้จักจริงๆทีมข่าวก็สังเกตลักษณะของพี่วินเบอร์สามแต่มันคล้ายบอลเหลือเกินแต่ว่าเขาไม่ยอมถอดหมวกกันน็อกไงแต่ที่สังเกตคืออะไรรู้ป่ะรอยสักตรงคอแล้วก็สร้อยเห็นไหมสร้อยเป็นลักษณะรูปประคำสีขาวแบบนี้เหมือนกับที่บอลน่ะใส่เลยแล้วก็ใส่ถุงมือสีน้ำเงินแบบเดียวกันเลยอะ เลยก็เลยถามในในคลิปเนี่ยคือเบอร์สี่ตอนที่คุณดารินไปเจอเบอร์สามคุณดารินก็พยายามไปซักไซไล่เลียงพี่แน่ใจนะว่าพี่เนี่ยไม่ใช่บอลใช่ไม่ใช่บอลเขาบอกเขาไม่ใช่ผมไม่ได้ชื่อบอลผมชื่อทอง อ่ะไปฟังกันหน่อยค่ะ
คนนี้อยู่วินพี่ไหม
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
อ่ะพี่ไม่ได้ดูเลย
อ่า ไม่ไม่มีครับ
อ๋อ
อ่า อันนี้มันข่าวไร้สาระพวกโพสต์แบบไร้สาระครับ ครับ
หมายถึงว่าลองดูหน้าก่อนไหมคะ
อ่า ไม่ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่ดูหน้าก่อน
อ่า ผมดูแล้วไม่ใช่อ่า
อ๋อได้เห็นแล้วใช่ไหม
อ่าครับผม
อ๋อเขาไม่ได้วิ่งอยู่วินเราเหรอคะ
อ่าครับผม
อืมแล้วรู้จักไหมคนนี้ชื่อบอลน่ะ
ไม่รู้จักครับ
อืมพี่วิ่งเบอร์สี่เบอร์สามมานานยังคะ
ครับ ผมไม่ได้วิ่งวินนี้ ผมผมวิ่งผ่านมาเมื่อกี้
อ๋อแต่ว่าวินวินอยู่ตรงไหนอะคะ
ผมเหรอ
ใช่
ผมไม่ได้วิ่งวินนี้ ผมวิ่งอยู่นู่นครับรามอินทรา
อ๋อแต่เสื้อพี่
อ่า
วิ่งวินตรงนี้ค่ะ
ไม่ใช่ นี่เสื้อเบอร์สามผมเพิ่งมา
ใช่เสื้อวินเนี่ยข้างหลังพี่อะ
อ่า
ไม่ใช่วินตรงนี้เหรอคะ
ผมเพิ่งวิ่งผ่านมา
อ๋อขอโทษนะคะ
อ่า ผมเพิ่งเพิ่งวิ่งผ่านมาเนี่ย
วินสะพานสามวาอยู่ตรงไหน
อ่า เนี่ย ผมวิ่งผ่านมา
วินสะพานสามวาไม่ใช่ตรงนี้พี่
ใช่
รู้จักคนชื่อบอลไหมพี่วิ่งเบอร์สี่วินเดียวกับพี่เลยนะ
อ่าครับ
ก็คือ
อ่า ไม่มีครับ ไม่มีครับ
เขายืนยันว่าเขาไม่ใช่บอลเขาชื่อทองเขาวินเบอร์สามไม่ใช่เบอร์สี่ทีมข่าวคุณ
เออ
darin ก็เลยเอาไปให้ผู้เสียหายดูคลิปคลิปที่ทีมข่าวเราถ่ายมาใช่บอลไหมคะคุณผู้เสียหายใช่ค่ะ <laughs> เขาบอกว่าใช่ค่ะนี่คือบอลค่ะแต่ว่าเปลี่ยนเสื้อแล้วก็เปลี่ยนมอเตอร์ไซค์นะคะเอาเห็นว่าน่าเห็นใจมากเพราะว่าผู้เสียหายถูกเจ้าของร้านขายยาที่เธอไปทำงานอยู่อ่ะเชิญให้ออกจากงานเพราะว่าเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของลูกค้าในร้านแล้วก็คนในร้านด้วยเพราะว่าผู้ชายคนนี้มาก่อกวนเธอไงแต่มันไม่ใช่ความผิดของเธอนะคะ
อืม ครับ อืม
อืมค่ะ